คณะทันตแพทยศาสตร์ทันตแพทยศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งและเหรียญทองสิริวิทย์เทพอวยพร ทันตแพทยศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งณัชยาลิมธนกุล ปวีนุชสุขสถิต ธนพัฒน์ถนอมดำรงศักดิ์ณัฐนิชาเจรียมพันธ์ธัญญาพรธนนามปิยดาลุสมบัติ จิรัชยาเทพพรหมวงศ์จิรัชยาศรีเพชร นิภาวรัตน์โกยโพไคสวรรค์ บรรดารีจิตราศีทิติชยาจิตเอกณัฐมนศรีอ่อน อัครพลรุจิราวินิจฉัยณัฐกฤษอาภาจิรสกุล พรพัฒน์จารุพันธ์ จิราพัฒน์เฉลิมถิ่น ยานิสาผุยขัน ชลิตาประสิทธิ์ผล รติรัตน์ธรรมสารวรกิจ รมัญญาดอนมยา นิติชยาประทุมทิพย์ ภูริพงษ์ทางสมบัติ เพชรชมพูศรีแสงนิน ทันตแพทยศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง พิมพิสากลัญยุตา อภิญญาพุทธิปัญญากุล รังสีมันแก้วเป็นบุญ พันพัฒน์รุจิตานนท์ ลลิตาหานวงศ์ รัญชิดาลาสา ธีรดลมระวัง จิรัชยาสุพรรณ ปิ่นเพชรวิเชียรแสน สัสิชาสิริฉาย อาภารัตน์อัศมงคล กนกมลสิริแสงตระกูล เทียนปวีนบุญเสร็จ ภัทรกรณัฐภาส จัสมิน จันทเวศสิริ พงศกรจันทพิมพ์ การดามุ่งเจริญพร ปุณภพศรีบุญ สุภกรยิ่งธงชัย พิชยุทธ ปกุลพงษา ทันตแพทยศาสตร์บัณฑิตกฤติยศเจตินัย ชนาการเลิศการวิจัย ธิตาพรทรัพย์โคกสูง ธนกฤษบุญชัย เบญญาพัฒน์รอดมา ภัทรพงศ์พัฒนากุล ลลนันทธนบัตรชัย ศิยามนคำล้าน สิริยากรชัยแสง วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตภัคพรมุทาพร ภัทรสุดาคนยัง ประกาศนียบัตรบัณฑิตชั้นสูง ดารัชชา รักพานิชมณี พิชยาพรจิตบริรักษ์ วิมลรัตน์ทุ่งทอง สุชาวลีปันตัน อธิวัฒน์ลิขิตภูมิสถิต อริสราชำนาญการ ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต กมลชนกตั้งวานิชกพงศ์ สิริมาศรีตั้งสิริกุล สุวัฒน์ตัญญะ อัธสิทธิ์กันวิวัฒนกุล
สุปตาจินังกายกรรม